สวัสดีเจ้า เอฟ ซี วันนี้ทิพวรรณ จันทร์สวย เข้าสวนแหมแล้วนะเจ้า วันนี้มาแอ่วต้งแอ่วนาแอ่วไฮ่แอ่วสวน วันนี้จะมาปลูกลำไยนะเจ้าเนาะ ก่อนตี้จะไปปลูกลำไย ทิพวรรณ จันทร์สวยปา เอฟ ซี แอ่วผ่อต้งก่อนนะเจ้าเนาะ ผ่อต้งผ่อนาผ่อบรรยากาศก่อนนะเจ้า นี่ผ่อต้นข้าวต้นกล้า งามขนาดเจ้า มาแอ่วสวน แอ่วต้ง แอ่วนา โอ้ บรรยากาศเหมาะขนาดเจ้า โอ้โต้ อึมครึมนะเจ้า ฟ้าฝนอึมครึม อึมครึม ม่วนแต๊ๆ นะเจ้า ลูกหลานก็มาต้งมาสวนกั๋นนะเจ้าเนาะ วันนี้เป๋นวันติ๊ด มาแอ่วสวน แอ่วต้ง แอ่วนา ปี้สาวก็ยังมาไซ้ลำไยอยู่นะเจ้า ปู๊น เตียวไปปู๊นละ เตียวไปไซ้ลำไย ของทิพวรรณ จันทร์สวยนี่หมดแล้ว ลำไยนะเจ้า นี่ อุ้ย ข้าวกล้า เหมาะขนาดต้นข้าวนี่ เหมาะ นี่ สวยงามขนาดเลยเจ้า เอฟ ซี บรรยากาศจะอี้กึ๊ดเติงหันสมัยเป๋นละอ่อน อยู่กับป้อกับแม่ ม่วนม่วนนะเจ้า ช่วงนี้บ่ได้ทำคลิปเน่อ เมามากับไฮ่กับสวน ปะตู้ วันนี้จะมาปลูกลำไยเพิ่มเติมแหมน้อย เมื่อถ้าทิพวรรณ จันทร์สวยปลูกลำไยแล้วจะถ่ายคลิปหื้อ เอฟ ซี ได้ผ่อได้กอยกั๋นนะเจ้า เต้าอี้ก่อนเน่อ โจคดีทุกท่านทุกคน สวัสดีเจ้า